สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการที่ผมไปปลูกผมด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับมานะครับ ตอนนี้ก็ปลูกตั้งแต่เดือน 4 นะครับ ตอนนี้โอ้เดือน 8 แล้วก็ 4 เดือนแล้ว แล้ววันที่ 28 นี้ผมจะไป ทำการ ฟอกเลือดแล้วก็ฉีดเข้าไปเพื่อบำรุงรากผมอีกครั้งสุดท้าย แล้วผมก็ จะ ถ่ายให้ดูนะครับว่ายังไงบ้าง แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปจบของการปลูกผมนะครับ ใช้เงินทั้งหมดในการปลูกผมนะครับ 60,000 บาทนะครับ ที่ V Design นะครับ ก็ไปปลูกที่สุขุมวิทนะครับ จริงๆเขามีอยู่ที่ น่าจะเป็น ตรงใกล้ๆตึก CP ครับที่หนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มันมีช่วงโควิดพอดีนะครับ ก็ผมทำในโปรโมชั่นคือ 2,500 กราฟนะครับ 2,500 กราฟนี่ 60,000 บาท ก็เหมานะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือช่วงโควิดเขามีแบบเหมาก็คือแค่ 50,000 บาทนะครับ แต่ผมทำแพงกว่า 10,000 ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตอนนี้ 4 เดือนแล้วก็เห็นผลเป็นหน้าเป็นตานะฮะ ก็มาอัดให้ดูกันตั้งแต่วันแรก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าวันแรกเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไล่ไปดูทีละช็อตนะครับ เพื่อนๆตามกันไปเลยครับ ก็เริ่มจากนะครับ เดี๋ยวผมพับหน้าจอก่อนนะฮะ ฟึบ ก็ วันแรกนะครับคือเดือนวันที่ 20 นะครับ เดือน 1 นะครับ ปี 2020 นะครับ ก็คือปีที่แล้วนะครับ ปี 63 นะครับ แล้วก็เป็นเดือน 12 นะฮะ เดือน 12 น้ำไหลนองเต็มตลิ่งนะครับ นี่ครับ ก็นี่คือผมเนี่ยเมื่อเดือน 12 นะฮะ เดือน 12 ของวันที่ วันที่มันตกวันที่ ผมจำไม่ได้ละวันที่ 27 นะครับ เดือน 12 วันที่ 27 นะครับ ก็ผมนี่ บางแล้วของปีแล้ว 63 นะครับ ตรงกลางนะครับ ก็คือเราใช้น้ำมันมะพร้าวทุกอย่างมาแล้วก็ ไม่เห็นผลนะครับ ก็มาดูภาพต่อไปก็จะเป็นของ วันที่ ของปีนี้นะครับ อันนี้ของภาพของปีนี้นะฮะ ภาพของปีนี้ก็คือวันที่ เดือน 2 นะครับ เดือน 2 เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 25 ก็ หลังจากที่ใช้น้ำมันมะพร้าวตลอดนะครับ ที่ทดลองมาก็ มันไม่ได้นะฮะมันคือเป็นจบหมดหนทาง แต่ว่าผมด้านบนเนี่ย ผมด้านบนตรงนี้ก็จะเห็นที่มันขึ้นอยู่นะฮะ ตรงนี้นะครับมันขึ้นอยู่ แต่ว่า คือไม่ได้ผลก็หมดปัญญาในการทำนะครับ แล้วคราวนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับ ดูภาพนี้ครับ เห็นไหมครับภาพนี้ก็ จะเห็นว่ามัน คือผมข้างบนเนี่ย มันไม่ได้ครับ มันต้องล้านแน่ ปล่อยไว้อย่างนี้อีกปีหนึ่งล้านมันเริ่มร่วงนะเราคือเป็นกรรมพันธุ์แล้วก็อีกอย่างผมใช้ยาทาของสะเก็ดเงินนะครับ ก็ ก็ไม่ได้เหมือนกัน สรุปลงความตัวนี้ก็ ตัดสินใจครับวันที่4นะครับก็คือเดือน4เดือน4ผมก็ไป เนี่ยครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่2ของการที่ปลูกผมด้านบนนะครับ
ครับนี่ก็ไปดูคลิปกันเลยนะฮะ
หลังจากเมื่อวานนี้เราไป
ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับแป๊บนึงฮะ ก็นี่ก็เป็นคลิปนะฮะ ก็ไปดูคลิปกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปของวันที่ น่าจะเป็น วันที่นะครับเดือน4นะครับวันที่29นะครับผมไปเริ่มคืออันนี้กลับมาแล้ว1วันนะครับก็คือผมไปเริ่มตั้งแต่วันที่28นะครับที่ไปปลูกผมที่สุขุมวิทนะครับ ก็ขั้นตอนปลูกผมก็เขาจะให้เราฉีดยาชานะครับ ฉีดยาชาที่ด้านข้างนี้ครับ ด้านข้างเนี่ยรอบเลยครับ แต่เขาจะตัดผมเรานะครับ จะตัดผมเราเนี่ยหมดเลยไม่เหลือเลยครับตัดเป็นทรงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็ฉีดยาชาเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวไปดูว่าคลิปเล่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปลองดูกัน
หลังจากเมื่อวานนี้เราไปปลูกผมตอนช่วงบ่าย 3นะครับก็หลังจากที่ไปถึงประมาณบ่าย 2:30ครับพนักงานลงมารับ ที่โรงพยาบาลบีดีนะครับ ก็พอลงมารับเสร็จก็ เข้าไปคุยกับคุณหมอนะครับที่อยู่ใน presentation ครับหรือคุณเป็นประธานใหญ่ คุณหมอก็ใช้กล้องตรวจเส้นผมนะครับว่า มีหนาขนาดไหน ก็ปรากฏว่าพื้นหลังด้านหลังเนี่ยผมออกกอละประมาณ 3-4 เส้นครับแต่ว่าพื้นด้านบนเนี่ยก็ออกประมาณ นะครับเส้น2เส้นนะครับซึ่งมีความบางนะครับ
ก็หมอใช้การตรวจโดยกล้องนะครับว่ามันจะมีหนึ่งหลุมของผมเราเนี่ยมันจะมีประมาณ 4-5 ช่อแต่ว่าพอเราตรวจทางด้านข้างเนี่ยมีครบจริงครับส่วนมากจะไม่มีใครล้านด้านข้างนะครับแต่ด้านบนเนี่ยจะเห็นออกมาเลยว่าเหลือ1กอหรือว่าเหลือแค่แตกยอดออกมาแค่2กอซึ่งจริงปกติต้องไม่มี 4-5 กอแบบนี้ ครับมันจะเห็นเป็นรูปอย่างนี้เลยครับ มันก็เหลือแค่2กออย่างเงี้ยโผล่มาอย่างเงี้ยเมื่อบางอันแค่มี3กอ ก็คือเริ่มร่วงไปนะฮะ ก็เลยทำการเช็คก็คุณหมอต้องใช้เวลา 2,500 กรัมนะครับ 2,500 กรัมเพื่อที่จะทำตอนนี้ผมก็เลย พอโกนผมเสร็จ ก็ทำการฉีดยาชาก็ประมาณเยอะมากครับเขาก็จะฉีดทีนี้ทีนี้จิ้ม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 ทีนี้ครับก็คนกลัวเข็มก็จะเจ็บนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะมีขั้นตอนที่เจ็บเนี่ยก็ประมาณช่วงเนี้ย เจ็บแล้วเขาก็พอด้านบนก็จะฉีดยาชาเหมือนกัน แล้วก็ใช้เครื่องฟืบนะครับเป็นเครื่องแบบปลูกอัตโนมัติครับตอนช่วงดึงนะครับเราจะไม่เจ็บแล้วนะครับเพราะว่าเราฉีดชาเขาหมดแล้วเขาจะดึงผมด้านข้าง ออกไปหมดแล้วครับเป็นหลุมๆๆๆแล้วก็มาปลูกข้างบนครับ ก็สรุปใส่ไปแค่ 2,400 กอนะครับไม่ถึง 2,400 กรัมนะครับไม่ถึง 2,500 กรัมตามที่ตกลงครับเพราะว่ามันเต็ม เขาก็เลยปลูกแค่นั้นเพราะว่าเต็มไทม์ที่ระบบคอมพิวเตอร์คำนวณแล้วว่าผมน่าจะขึ้นเต็ม เขาก็เลยใช้แค่นี้นะฮะแต่จริงๆแล้วก็ตกลงกันไว้ที่ 2,500 กราฟ ในราคา 60,000 บาทนะครับก็อย่าดูภาพนะครับ ก็ตัดผมมาแบบนี้ครับ นะ ก็พอเราทำเสร็จมาเขาก็จะพันผ้านะครับเพราะว่ามันจะมีเลือดไหลซิบๆนะครับแต่เราไม่เจ็บนะครับเพราะว่ายาชามันออกฤทธิ์ เราก็ไม่เจ็บครับก็อันนี้คือ วันที่กลับมาเขาก็พันผ้ามาให้นะครับแบบนี้นะฮะ ก็พันผ้ามาให้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วันที่2เนี่ยเขาก็จะนัดเราไปเพื่อล้างแผลนะฮะ
หลังจากเมื่อวานนี้เราไปปลูกผมตอนช่วงบ่ายสามนะครับ ก็หลังจากที่ไปถึงนู่นประมาณบ่ายสอง
ก็มีการล้างแผลให้เรานะครับก็คือมาล้างแผลแล้วก็พันผ้านะครับเขาก็ไม่มีอะไรผ้าครับวันที่2ก็จะมาล้างแผลให้ยามากิน ก็มียาบำรุงนะครับ รากผมนะครับเม็ดสีแดงกับเม็ดสีเหลืองนะครับแล้วก็มียาแก้ปวดพาราที่ให้เรามานะครับก็เราก็จะเริ่มรู้สึกเจ็บนะครับตรงหัวนะครับ เจ็บบ้างนะครับแต่ไม่มากครับก็ยังพอทนได้กินยาพาราก็หายนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ เขาก็ล้างผมให้เรียบร้อยครับเอาแอลกอฮอล์ครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าให้เราใหม่ก็ไปล้างทั้งหมด3วันนะฮะแบบนี้คือ3วัน3วัน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ เขาก็ไปล้างผมให้ทั้งหมด3วันก็ให้ยามากินนะครับเราก็จะรู้สึกปวดเนี่ย วันที่ คือเราจะรู้สึกปวดเลยครับประมาณวันที่7ที่8นะครับจะปวดตรงข้างหัวนะครับคือข้างบนเนี่ยเราจะไม่ปวดนะมันก็จะเจ็บมันเจ็บๆมามดกัดครับไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าเราจะนอนกลางคืนเราจะนอนแทบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอากาศมันเย็นแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราจะปวดระบมนะครับเพราะว่ายาชาที่เราฉีดอ่ะมันหมดฤทธิ์แล้วประมาณวันที่7ที่8คือประมาณสัก4วันนะครับที่เราจะนอนไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับนะครับต้องกินยาแก้ปวดทุก4ชั่วโมงนะครับแต่พอเรากินยาแก้ปวดก็หายครับ ในความเจ็บ ในขั้นต่อไปนะครับก็ ตอนนี้ก็พอครบ1เดือนผมก็จะไปฉีดยาฟอกเลือดนะครับซึ่งคลิปเนี่ยไม่ได้เห็นเดี๋ยวผมจะไปให้เขาฉีดยาแล้วก็ถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะดูนะครับ ก็ ครบ1เดือนก็จะไปเขาก็จะเจาะเลือดของเรานะครับเจาะเลือดเราตรงนี้ครับแล้วก็ไปฟอกเข้าเครื่องแล้วก็มาฉีดใส่ประมาณ2เข็มครับยาประมาณนี้ครับฉีดใส่หัวตรงที่นะเพื่อบำรุงรากผมให้รากผมแข็งแรงแล้วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่ เนี่ยครับว่าทรงผมยังไงเนี่ยครับทรงผมเงินล้านนะฮะ
ได้ค่ะ ดีเลยค่ะ
ครับ เนี่ยครับ ก็คือตัดแบบนี้นะครับน่าเกลียดน่ากลัวก็ทรงผมเงิน 60,000 นะครับนี่ครับก็คือเจาะ
บอก
ครับในการด้านบนนี้ครับ
กล้องเลยว่า ไม่เจ็บเลยเจ็บแค่ตอน
ครับ ด้านบนก็จะเห็นว่ามันเจาะทรงผมด้านข้างเนี่ยไปหมดเลยนะครับ เป็น เราจะเห็นนะเราจากด้านข้างนะครับเนี่ย ก็จะเจาะเป็นรูแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงรูนี่คือรูที่เครื่องอ่ะมันดึงผมเราออกไปนะครับ เพื่อมาปลูกข้างบนนะครับ เพื่อดึงรากผมนะครับ มาปลูกข้างบน ก็จะดึงเป็นรูงับน่ากลัวครับ น่ากลัวแต่ว่ามันความเจ็บมันหายไปแล้ว นะครับ ส่วนด้านบนก็อย่างนี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็ใครมาก็จะเป็นภาพนี้ก็จะพันมาให้นี่คือเขาล้างแผลให้เรานะฮะ ครับก็เดี๋ยวดูภาพต่อไปนะฮะ อันนี้คือล้างแผล อันนี้จะเป็นวันที่3แล้วนะครับ
ข้างบนด้วย
ครับ
ด้านบน
ครับวันที่3แผลก็จะแห้งนะความแดง
วันที่สองในการล้าง
ก็จะหายไปนะครับ แล้วเขาก็ล้างแอลกอฮอล์ชุบเช็ด อันนั้นไม่น่าจะเป็นแอลกอฮอล์เป็นอะไรสักอย่างมันไม่เจ็บไม่แสบนะฮะ นะครับ มันไม่แสบนะฮะก็อันนี้ครับก็จะเห็นว่า ครับเหมือนเดิมก็คือประมาณนี้ครับนี่คือจบขั้นตอนของการปลูกผมแล้วนะครับ เหลือแต่มาฟอกเลือดทุกเดือนนะฮะ ก็ที่เหลือแล้วก็ ระบมตามที่บอกนะฮะคราวนี้ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงนะฮะอันนี้จะเป็นวันที่ผมเริ่มทำวันที่28นะฮะ28 เดือน 4นะครับนี่อันนี้จะเป็นภาพวันที่30นะครับ อันนี้เป็นภาพวันที่30นะครับ วันที่30นะครับ ก็ผมก็ประมาณนี้เขายังพันผ้าอยู่นะครับ เพื่อว่าเดี๋ยวก็ถอดได้ละวันที่30
แม่มาแล้วแม่
ครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น <coughs> อันนี้เดือน5วันที่1นะครับ
กินเลย
ข้างบนด้วยนะครับอันนี้วันที่3นะล้างแผลเรียบร้อยแล้ว
เดือน 5วันที่1 ก็ จะเป็นภาพประมาณนี้นะฮะ
ไม่มาอีกแล้วพอกันที
ไม่ต้องมาแล้วครับ คือนี่ล้างแผลเสร็จเรียบร้อยครับแผลเราเห็นว่าแผลแดงๆเนี่ยมันแห้งไปแล้ว ด้านบนของภาพแดงนี้จะแห้งไปแล้วนะครับ
นี่ถ้าเราลงช่อง
ก็
คนจะกล้ามา
โอเคแล้วทั้งหมดก็จะเป็นผมเหลือแค่นี้นะครับ
อาจจะ